กำแพงเพชรเพชรเอกของเมือง
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ นับเป็นแนวทางสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทรงเน้นให้เยาวชนไทยเป็นคนดี มีปัญญา มีคุณธรรม และรู้จักรับผิดชอบต่อส่วนรวม ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์กำแพงเพชร ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ โดยใช้นวัตกรรม อี ดี ยู for Life เอส ดับเบิลยู เค พี การพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน บนพื้นฐานพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อี ดี ยู for Life เอส ดับเบิลยู เค พี ยึดหลักการพัฒนาสี่มิติคือ Goodness ความดี Growth การเติบโต Goal เป้าหมายชีวิต และ Global พลเมืองโลก ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบายอย่างเป็นรูปธรรม การนำแนวปฏิบัตินี้มาใช้ จะช่วยยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ให้ตอบโจทย์กับบริบทของโลก ซึ่งเปลี่ยนแปลง และเสริมสร้างศักยภาพให้ครู นักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษา สอดคล้องกับแนวคิด Lifelong Learning ที่จำเป็นต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อี ดี ยู for Life เอส ดับเบิลยู เค พี Model แนวคิดหลัก การศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตรอบด้าน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด E Asterisk ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ความซื่อสัตย์มีระเบียบวินัย D Digital Skills ส่งเสริมทักษะดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด U Unity and Identity สร้างความรักในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และอัตลักษณ์ความเป็นไทย For Life Skills for Life ทักษะชีวิต คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เอส ดับเบิลยู เค พี บริบทของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์กำแพงเพชร มีความหมายเฉพาะในบริบทของโรงเรียน S Spiritual Leadership ผู้นำทางจิตวิญญาณที่ยึดมั่นในคุณธรรม W Wisdom Based Learning การเรียนรู้บนฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา K Knowledge Integration บูรณาการความรู้ทั้งในห้องเรียนและชีวิตจริง P Participatory Development การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยส่งเสริมผ่านกระบวนการจัดกิจกรรม หนึ่ง E Asterisk กิจกรรมสร้างคนดีสู่วิถีสังคมคุณธรรม เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยหล่อหลอมนักเรียน ให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม สอง D Digital Skills กิจกรรมเยาวชนยุคใหม่ ใส่ใจดิจิทัล เรียนรู้เท่ากัน เพิ่มศักยภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม U Unity and Identity กิจกรรมหัวใจไทย ใจดวงเดียวกัน กิจกรรมส่งเสริมความรักในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และอัตลักษณ์ความเป็นไทย เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองดี เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รู้จักคุณค่าของวัฒนธรรมอันดีงาม สร้างความสามัคคี และเสริมสร้างอัตลักษณ์ของคนไทยในยุคใหม่ สี่ For Life Skills for Life กิจกรรมคิดเป็น แก้ปัญหาได้ ใช้ชีวิตเป็น เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะชีวิต การแก้ไขปัญหา และการประกอบอาชีพในอนาคต ตลอดจนกิจกรรมแนะแนวอาชีพ และฝึกทักษะอาชีพเบื้องต้น เพราะจะช่วยให้นักเรียนมีทักษะชีวิตเอาตัวรอดในชีวิตจริง รู้จักปรับตัวกับผู้อื่น เป็นพลเมืองดีในสังคม ห้า เอส ดับเบิลยู เค พี กิจกรรมพลังศรีนครินทร์สร้างคนดีมีอนาคต โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์กำแพงเพชร เป็นสถาบันในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ยึดมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการให้การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมที่จัดจึงสะท้อนอัตลักษณ์ของโรงเรียนเพื่อส่งเสริมการทำความดี การฝึกทักษะชีวิต และอาชีพ การบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย
คือเอกองค์จอมทัพไทย
พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผู้ทรงพระปรีชาชาทรงพระปรีชาชาเป็น
รัชกาลที่สิบ พระราชทานแก่องคมนตรี